นักท่องเที่ยวหรือว่าชาวต่างชาตินะครับทั้งนั้นนะครับ ถ่ายรูปกันใหญ่เลยนะครับพี่น้องที่ว่าเพิ่นก็บ่เคยเห็นนะครับพี่น้องเบิ่ง ว้าวเบิ่งกะสินาว่า Amazing จริงๆนะครับสำหรับวันนี้นะครับ วันนี้อินเดียเยอะจริงๆครับพี่น้องแต่ละวันนี่ อันนี้ก็เรือเลี้ยวสุดท้ายแล้วนะครับพี่น้องรอบ สองทุ่มนะครับสำหรับ เมอริเดียมคุกก็ออกสองทุ่มนะครับ เบิ่ง นักท่องเที่ยวตกตะลึงนะครับ ได้รูปกันใหญ่เลยมาเห็นเดอะออปูเลน เห็นบ่แล้วครับพี่น้องสิ่งที่ baokileng ปลื้มหรือว่าประทับใจนะครับก็คือ คนไทยนะครับ ชาวต่างชาติก็อาจจะประทับใจนะครับคนไทยนะครับเพิ่นสิให้ สิทธิ์สิ่งนี้ก่อนก็คือนะครับพี่น้อง คนแก่หรือว่าคนพิการเด็กนะครับที่ว่ามีเป้รถเข็นนะครับเพิ่นก็สิให้ สิทธิ์ขึ้นก่อนนะครับพี่น้องขึ้นแล้วมาในนามเจ้าหญิงเจ้าชายแห่ง เมืองอินเดียผู้เด้มื้อนี้นะครับพี่น้องใส่สุดแดงแต่งหน้าแต่งตาโอ้ น้องมีแต่เฒ่าแก่มาจากอินเดียเด้อนะครับใส่สุดแบบนี้นะครับ ว้าวเพิ่นมาเป็นทีมมาเป็นทีมครับพี่น้องมื้อนี้ สวัสดีครับสวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี baokileng channel แล้วก็ สวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านนะครับตอนนี้ baokileng กายอยู่ที่ท่าเรือ iconsiam นะครับ สิมาอัปเดตนะครับพี่น้องนักท่องเที่ยวพี่น้องได้รับชมก็คือมื้อนี้ก็เป็น มื้อวันอาทิตย์ทันเดครับพี่น้อง ทางนี้ก็เห็นได้นะครับพี่น้องนักท่องเที่ยวครับ กำลังต่อแถวกันลงนะครับแต่ว่าวันนี้เป็นระเบียบมากนะครับเพราะว่าวันก่อนนะครับเดอะออปปูเลนแมน ที่แบบว่าคนเยอะมากๆนะครับ ก็เพิ่นก็จนได้เอาเสือกมากั้นไว้นะครับพี่น้องวันก่อนสำหรับวันนี้ก็เป็นระเบียบมากๆคนไทยหรือว่า
Good evening, everybody. Welcome once again here
เพิ่นก็ต้อนรับอย่างดีครับพี่น้องเห็นบอกครับ นี่คือนะครับ
Allow me to play
ความเป็นมิตรไมตรีระหว่างนักท่องเที่ยวกับคนไทยนะครับ คนไทยเพิ่นสิต้อนรับด้วยได้ด้วยรอยยิ้มนะครับใบหน้ายิ้มแย้มแจ่มใสแบบนี้ครับ โอ้นะครับบริการด้วยใจจริงๆแบบนี้ครับ สุดยอดจริงๆครับพี่น้อง เห็นแล้วซาบซึ้งนะครับพี่น้องบอกที่แรงยังซาบซึ้งเลยแบบนี้ป๊าด น้อมน้อมถ่อมตนจริงๆนะครับพี่น้องคอยต้อนรับทุกคนเลย โอ้ สำหรับเมอริเดียมครูซนี่ก็ใกล้สิลงหมดแล้วนะครับพี่น้อง แต่บอกพี่แหล่งนะครับสิอัปเดตพี่น้องคลิปเดียวนี่สองลำนะครับสำหรับวันนี้นะครับ ออกจากเมริเดียมครูซก็สิไปต่อเดอะออปปูเลนนะครับสำหรับวันนี้นะครับว่านักท่องเที่ยวชาวจีนหรือว่าชาวต่างชาติจะเยอะบ่นะครับ ก่อนลงเรือนะครับพี่น้อง The Opulence นะครับก็มีการแสดง ระบำน้ำพุนะครับก็คือนะครับตอนนี้ก็คือแสดงระบำน้ำพุ นักท่องเที่ยวหรือว่าชาวต่างชาตินะครับทั้งนั้นนะครับ ถ่ายรูปกันใหญ่เลยนะครับพี่น้องที่ว่าเพิ่นก็บ่เคยเห็นนะครับพี่น้องเบิ่ง ว้าวเบิ่งกะสินาว่า Amazing จริงๆนะครับสำหรับวันนี้นะครับ วันนี้อินเดียเยอะจริงๆครับพี่น้องแต่ละวันนี่ อันนี้ก็เรือเลี้ยวสุดท้ายแล้วนะครับพี่น้องรอบ สองทุ่มนะครับสำหรับ เมอริเดียมครูซก็ออกสองทุ่มนะครับต่อไปก็จะเป็นเดอะออปูเลนนะครับที่ว่า ออกมารอบสองทุ่มนะครับ ทางนั้นก็กำลังต่อแถวอยู่ ต่อแถวเยอะมากๆเลย นี่คือ The Opulence นะครับก็ เข้ามาเทียบท่าแล้วนะครับพี่น้องเรือลำนี้มีความ Amazing มากๆครับ น่าจะสวยที่สุดในหมู่เรือนะครับพี่น้องเรือลำละ ม่วนอีหลี เห็นบ่แล้วครับพี่น้องสิ่งที่เบากิแรงปลื้มหรือว่าประทับใจนะครับก็คือ คนไทยนะครับ ชาวต่างชาติก็อาจจะประทับใจนะครับคนไทยนะครับเพิ่นสิให้ สิทธิ์สิ่งนี้ก่อนก็คือนะครับพี่น้อง คนแก่หรือว่าคนพิการเด็กนะครับที่ว่ามีเป้รถเข็นนะครับเพิ่นก็สิให้ สิทธิ์ขึ้นก่อนนะครับพี่น้องขึ้นเรือก่อนนะครับ นี่คือน้ำใจของคนไทยนะครับก็ช่วยกัน พยุงเอานะครับพี่น้องสู้กันเอานะครับโอ้ สุดยอดนะครับพี่น้องสิ่งที่บอกพี่แหล่งประทับใจนะครับหวังว่านะครับ พี่ๆทุกคนหรือว่า เอฟ ซี ก็คงจะประทับใจในสิ่งนี้นะครับการบริการของคนไทยนี่ที่ว่า อ่อมน้อมถ่อมตนจริงๆนะครับพี่น้อง สำหรับ The Opulence วันนี้นะครับคนเยอะมากๆนะครับเบื้อง ป๊าดแต่นะครับพี่น้องยับย่ายใช่สวยแล้วนะครับ เหมือนเดิมนะครับพี่น้องก็คือนะครับ นี่คือนะครับเหมือนเดิมนะครับก็คือ ชาวอินเดียนะครับจะอยู่พัง ชาวอินเดียจะอยู่ฝั่งขวามือบ่าวกิแหล่งนะครับแล้วก็ชาวต่างชาติชาติอื่นพลังที่อยู่ซ้ายมือนะครับนี่คือทีมงานมาจากประเทศอินเดียนะครับพี่น้องนี่ โอ้คนอินเดียนี่มองมองยังไงก็แตกต่างเลยนะครับพี่น้องว่าเป็นอินเดียนะครับ นี่ครับว้าวมาในนามเจ้าหญิงเจ้าชายแห่ง เมืองอินเดียผู้เดมื้อนี้นะครับพี่น้องใส่สุดแดงแต่งหน้าแต่งตาโอ้ ไม่ใช่อาบังนะครับพี่น้องอันนี้คืออาที่ว่า เงินเยอะนะครับพี่น้องมีแต่เฒ่าแก่มาจากอินเดียเด้อนะครับใส่สุดแบบนี้นะครับ ว้าวเพิ่นมาเป็นทีมมาเป็นทีมครับพี่น้องมื้อนี้ แต่ว่าเพิ่นก็กั้นไว้ชัดเจนนะครับอินเดียกับต่างชาติที่แยกกันอยู่คนละที่นะครับ สุดยอดมากๆครับพี่น้องแบบนี้ว้าเห็นได้ชัดเจนนะครับ แต่ว่าเพิ่นก็บ่ได้จำแนกเชื้อชาตินะครับพี่น้องคนไทยก็เพียงแค่เพิ่นจัดให้เป็นระเบียบเท่านั้นครับพี่น้องบ่แม่นว่าจำแนกดอกครับ เพิ่นจัดให้เป็นระเบียบย่านซนกันย่านโค้มกันเพราะว่า เรือลำนี้รองรับผู้โดยสารประมาณ สี่ร้อยเก้าสิบคนซันเดย์นะครับเกือบห้าร้อยนะครับ บางคนก็อยากไลฟ์สดนะครับพี่น้องเบิ่ง ป๊าดเจอนะครับ เบิ่งทางนั้นก็เต็มเพียบอยู่ ต่อแถวกันลงนะครับ โอ้ไม่น่าเชื่อว่าจะมีแบบนี้นะครับพี่น้อง การท่องเที่ยวไทยที่ว่าทำได้ดีมากๆนะครับ สุดยอดจริงๆครับ ว้าวทางนั้นก็เต็มอยู่นะครับ Opulence นะครับ The Opulence นะครับก็เป็นเรือรอบสุดท้ายนะครับ เรือเข้าเทียบท่ายี่ ยี่สิบนาฬิกานะครับพี่น้องหรือว่าแปดโมงกลางคืนนั่นแหละครับ ก็เป็นเรือสุดท้ายแล้วครับพี่น้องสำหรับ The Opulence ครับ ส่วนใหญ่ก็มีแต่ชาวอินเดีย เบิ่งครับโอ้ไลฟ์สดไปนำ ใครมากก็คงประทับใจนะครับอินเดียบอกต่อแล้วครับพี่น้องว้าว บังเต็มเลยนะครับพังนี่นะครับป๊าดเจอนะครับพี่น้อง ประมาณ สามร้อยกว่าคนพูนแล้วนะครับเพื่อที่จะร่วมกับชาติอื่นอีกนะครับชาวต่างชาติก็เยอะนะครับคนไทยก็น่าซิมีนะครับพี่น้อง The Opulence นะครับคนอินเดียนี่ก็ชอบความหรูหราเด้อครับพี่น้อง บ่ธรรมดาเด้อ Opulence นี่ หรูมากๆครับเรือลำนี้ สำหรับพี่น้องที่เขามาชมคลิปเบากิแหล่งก็อย่าลืมนะครับพี่น้อง กดไลค์นะครับให้กำลังใจเบากิแหล่งนะเด้อนะครับเพื่อระบบมันจี ดันคลิปออกแน่นะครับพี่น้องเพื่อคนอื่นจะเห็นนำนะครับ สำคัญนะครับพี่น้องให้กำลังใจเบากิแหล่งหรือว่าสนับสนุนด้วยการกดแชร์ออกไปก็ได้ครับผม เบากิแหล่งก็ต้องขอบคุณพี่น้องหลายๆนะครับที่ ให้กำลังใจ baokileng ตลอดมานะครับถ้าบ่มีพี่น้อง baokileng ก็คงบ่มีเมื่อวันนี้ก็คือสิบ่มีกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับ ทั้งนั้นก็ยังคึกคักนะครับพี่น้องทั้งเวทีทั้งนั้นนะครับ โอ้ ยังคึกคักยังคึกคักนะครับพี่น้องเวที ดาวเต้นนะครับสำหรับแดนเซอร์ทั้งนั้นนะครับ ตัวออปโปเลนวันนี้นะครับ แน่นเลยเด้พี่น้องแน่นเลยเด้แน่นเลยเด้นะครับนี่ เดินลงแทบไม่ได้แล้วนะครับป๊าด คนไทยทำได้สุดยอดจริงๆนะครับ ไม่มีที่ไหนอีกแล้วทำแบบนี้นะครับ สะออนสะออนเป็นตาออนซอนนะครับยินดีนำคนไทยเด้อนะครับที่มีนักท่องเที่ยวแบบนี้นะครับ เพราะว่ากว่าคนไทยนะครับที่ทำมาแบบนี้นะครับก็มีพี่น้อง บางคนนะครับก็คอมเมนต์ว่ากว่าคนไทยจะมาถึงจุดนี้คนไทยก็เก็บประสบการณ์นะครับเก็บความรู้เก็บนะครับที่ว่า บทเรียนมาหลายอยู่เด้มาหลายปีอยู่เด้นะครับพี่น้องกว่าจะมีวันนี้กว่าจะทำได้ขนาดนี้นะครับ คนไทยต้อง ให้เกียรตินักท่องเที่ยวแล้วก็ให้ความใกล้ชิดเป็นมิตรกับนักท่องเที่ยวสำคัญนะครับพี่น้องคือบอกการไม่เอาเปรียบนี่แหละครับพี่น้อง แล้วก็บ่แบ่งแยก เชื้อชาติหรือว่าชนชั้นนักท่องเที่ยวนะครับคนไทยนะครับต้อนรับนักท่องเที่ยวทุกชาติ โอ้สวยมากๆสวยมากๆครับ อินเดียเบิดแล้วว้าวนั่นคือความประทับใจของชาวต่างชาติที่ได้มาเที่ยวเมืองไทยครับ ครับ baokileng พาพี่น้อง ชมโจนนะครับ ผู้โดยสารคนสุดท้ายนะครับเข้าไปแล้วเหลือแต่ พนักงานเรือนะครับตอนนี้ สำหรับ คลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายนะครับพี่น้องถ้าชื่นชอบก็อย่าลืมนะครับพี่น้องกดไลค์กด ซับสไครบ์ เพื่อให้กำลังใจbaokileng ทำคลิปต่อไปสำคัญนะครับพี่น้องสามารถพูดคุยทักทายผ่านคอมเมนต์ได้ใต้คลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ